นะลูกเมื่อกี้
ขี้มูกมันตกใส่ปาก
ฮะ
ขี้มูกมันตกใส่ปากมันหล่นใส่ปากแล้วก็วันนี้กินแตงโมนะครับ กินแตงโมที่โรงเรียน
กินแตง อร่อยไหมครับ
อร่อยน้องกวีไม่เอาแตงโม
ทำไมอะครับลูก
น้องกวีเพราะว่ามันมีเม็ด
เอ้าทำไมหนูก็คายเม็ดออกเดี๋ยวลูก
น้องไม่เอาเม็ดไปให้เพื่อน
อืม โอ้กรรม ทำไมตัวเองไม่เอาเม็ดไปทิ้งขยะแล้ว
คุณนายบอกว่าไม่ให้ทิ้งขยะไม่ให้คืน
เอา หนูก็ทิ้งใส่กระป๋องข้าวหนูไงลูก
ครับ
เอาเม็ดน่ะทิ้งใส่กระป๋องข้าวเพราะว่า น้องกวีต้องกินข้าวก่อนใช่ไหมลูกแล้วก็กินผลไม้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมลูก
พอหนูไม่เอาผล หนู
อืม อืม
หนูไม่ชอบเอาลูก หนูไม่ชอบเอาลูกชิ้นหนูจักเอาแต่ข้าว
เอา แล้วมันจะมีสารอาหารไหมล่ะลูก
วันนี้ข้าวผัด
วันนี้ข้าวผัด
ข้าวผัดใส่กุนเชียง
แล้วก็อะไรอีกลูก
หนูไม่อยากเอาข้าวผัดหนูอยากเอาแต่ข้าว
เอา ข้าวผัดมันก็เป็นข้าวเดลูก
แต่
แล้ว แล้วไงครับ อืม วันนี้กินอะไรอีกลูกวันนี้กินอะไรบ้างครับ อืมอืม เอา นิ่งแล้ว อันนี้อะไรเอามาเล่าอะไรอีกทีนี้ เอาจบแล้วใช่ไหมจบการรีวิว
แล้ว ปูก็กัดคน
ปูไหน
แล้ว แก๊สก็ระเบิด
อืม
โรงเรียนมีแก๊สระเบิด
อืม
ทำไมมันระเบิดได้คะแม่
ก็ป้าเขาพาซ้อมไงลูกโรงเรียนหนูพาซ้อมซ้อมดับเพลิงไงครับลูก
แก๊สในโทรศัพท์ทำไมมันระเบิดได้
แก๊สในโทรศัพท์
แก๊สที่เราดู
อันนั้นเขาไปกินหมูกระทะ
ให้กินหมูกระทะมันระเบิดบุ้มได้
เขาใช้แก๊ส กระป๋องลูก
แก๊สกระป๋อง
ใช่ครับ
ทำไมของเราไม่ระเบิด
ของเราไม่มีแก๊สกระป๋องลูก ของเราไม่ได้ใช้แก๊สกระป๋องครับ
ถ้าของเราใช้แก๊สกระป๋องก็อะไรคะ
มันก็ อันตรายเพราะมันร้อนมากไงลูก
ถ้าระเบิดใส่เราทำยังไง
โอ้ยก็เจ็บแล้ว
แม่เจ็บไหม
เจ็บครับ
แม่อุ้มน้องไว้
อืม
แม่อุ้มแล้วก็วีไหมครับ
อุ้มไปไหนครับ
อุ้มถ้าแก๊สระเบิดแม่อุ้มไหม
อุ้มครับ
เพราะอะไรครับ
ก็แม่รักน้องกวีครับ
เดี๋ยวอะไรขึ้นมา
เดี๋ยวน้องกวีจะโดนแก๊สครับ
ทำไมมันโดนได้
โอ้แม่ง่วง